ครับผมก็สวัสดีเรียนชั้นป .1 ทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ KRUFILM นะครับผมโดยวันนี้จะเป็นวิชาสุขศึกษาเนาะซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันในเรื่องของการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติไปเนาะโดยวันนี้นะครับผมเราก็จะมาเรียนเจาะลึกกันอีกในเรื่องของธรรมชาติของการเคลื่อนไหวนะครับผมในชีวิตประจำวันของเราว่ามีการเคลื่อนไหวในรูปแบบใดบ้างนั่นเองนะครับผมในชีวิตประจำวันของเราเนาะ มาที่หัวข้อเลยนะครับผมหัวข้อ 2.1 เนี่ยเขาบอกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายชีวิตประจำวันเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นท่าทาง หรือว่าการเคลื่อนไหวที่ร่างกายได้ใช้เพื่อทำงานเนาะหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งเขาได้ยกตัวอย่างการเคลื่อนไหวมาทั้งหมดอยู่ 6 อย่างเนาะที่เราอาจจะทำกันเป็นประจำเนาะก็คืออย่างแรกคือการวิ่งแน่นอนว่าการวิ่งเนี่ยเราต้องเคยทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นวิ่งเล่นวิ่งเก็บของวิ่งต่างๆนานาเนาะหรือว่าการนั่งนั่งเก้าอี้ นั่งโซฟาหรือนั่งพื้นแล้วก็ทำอยู่ตลอดเวลาเนาะการกระโดดกระโดดข้ามสิ่งของกระโดดเล่นอะไรประมาณนี้เนาะการก้มตัว หรือว่าจะเป็นการเดินการเดินนี่ก็เป็นการเคลื่อนไหวปกติที่เราแบบใช้กันทุกๆวันอยู่เนาะและอย่างสุดท้ายก็คือการยืนนั่นเองนะครับผมซึ่งทั้ง 6 อย่างเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเคลื่อนไหวของร่างกายที่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยต้องเจออยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับผม โดยเขาได้บอกว่าการเคลื่อนไหวของร่างกายอย่างถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้การปฏิบัติกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับผมซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงว่าเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยการเคลื่อนไหวเนี่ยเหมาะกับการทำกิจกรรมอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดเราใช้การเคลื่อนไหวที่ถูกต้องเนี่ยกับกิจกรรมที่เรากำลังจะทำอยู่เนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิด การเคลื่อนไหวถูกต้องเนาะแล้วสอดคล้องกับกิจกรรมที่เราทำแน่นอนว่ามันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยการเคลื่อนไหวเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับผม ต่อมาเขาได้บอกว่าการเคลื่อนไหวของร่างกายง่ายๆตามธรรมชาติเนี่ยซึ่งจะแบ่งออกเป็นอยู่ 3 ประเภทนั่นเองนะครับผมที่เราได้เห็นกันเนาะ มาเราจะมาดูกันนะครับผมว่าเฮ้ยไอ้3ประเภทเนี่ยการเคลื่อนไหวแบบร่างกายตามธรรมชาติเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมซึ่งอย่างแรกก็คือ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะที่อยู่กับที่นะครับผมซึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายที่ขณะที่อยู่กับที่เนี่ยก็คือเป็นการเคลื่อนไหวอย่างเช่นใช้ส่วนต่างๆของร่างกายเนาะทั้งที่เราก็ยังไม่ได้ขยับตัวจากที่ไปไหนนั่นเองนะครับผมซึ่ง เรียกง่ายว่าอาจจะเป็นการขยับตัวที่คล้ายๆกับการออกกำลังกายหนึ่งก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูภาพกันเนาะ เห็นไหมการวิ่งอยู่กับที่นี่ก็เป็นการเคลื่อนไหวนะครับผมที่เขาเรียกว่า เราไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหนเนาะแต่อยู่กับที่นะครับผมแต่สามารถสร้างกำลังหรือสามารถได้ออกกำลังได้นั่นเองนะครับผมหรือจะเป็นการ ยืนหมุนข้อเท้านะครับผม หรือว่าการก้มตัวอันนี้ก็เป็นเหมือนกันเนาะหรือว่าการเงยศีรษะการก้มศีรษะและสุดท้ายคือการยืนก้มตัวแตะเท้าสลับซ้ายขวานั่นเองนะครับผมซึ่งท่าทั้งหมดเนี่ยนะครับผมแน่นอนว่าเห็นไหมเขาไม่ได้ขยับไปไหนเลยเนาะแต่ว่าเขาได้ยืนอยู่กับที่แล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวที่เราสามารถเคลื่อนไหวออกมาได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งท่าเหล่านี้นะครับผมนักเรียนอาจจะเห็นได้จากการออกกำลังกายการวอร์มร่างกายอะไรประมาณนี้เนาะเวลาที่เราจะทำกิจกรรมต่างๆที่แบบมันหนักๆอย่างเช่น เวลาที่เราจะเล่นกีฬาหรือว่าเราจะทำอะไรต่างๆที่แบบต้องใช้พลังงานเยอะๆเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องมีการวอร์มร่างกายก่อนเนาะซึ่งการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยในรูปแบบแรกก็คือการเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวอย่างหนึ่งเนาะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ วอร์มร่างกายได้หรือว่าสามารถ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้นั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะพร้อมในการทำกิจกรรมที่หนักหน่วงอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาคือการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าก็แตกต่างจากการเคลื่อนไหวจากข้างบนแน่นอนเนาะก็คือ เป็นการเคลื่อนไหวเนาะจากเขาเรียกว่าจากร่างกายที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็การเคลื่อนไหวในลักษณะนี้นะครับผมจะใช้กำลังขาเป็นส่วนใหญ่เนาะซึ่ง การเคลื่อนไหวที่ถูกวิธีเนี่ยจะช่วยให้เราเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทรงตัวได้ดีนั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะครับผมว่าเฮ้ยการเคลื่อนไหวในร่างกายขณะเคลื่อนที่เนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมอย่างแรกเลยเนาะก็คือการเดินแน่นอนว่าการเดินเนี่ยก็คือเป็นการก้าวเท้าสลับกันเนาะซ้ายขวานะครับผมแล้วก็เดินจากอีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับผมโดย การเดินของเราเนี่ยเขาได้บอกว่าขณะเดินเนี่ยเท้าข้างหนึ่งเนี่ยจะอยู่บนพื้นเนาะและส่วนเท้าอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็จะก้าวพ้นจากพื้นทำให้ลำตัวของเราเนี่ยตั้งตรงได้นั่นเองนะครับผม การเดินนี่เป็นสิ่งสำคัญเนาะตั้งแต่ที่แบบว่าเราเด็กๆเลยเนี่ยเราอาจจะยังไม่เดินไม่ได้เนาะแต่พอเราเริ่มเดินได้เนี่ยเราก็สามารถเขาเรียกว่าการเดินนี่สามารถสร้างให้เราเนี่ยมีความทรงตัว หรือว่าเขาเรียกว่าไงสามารถยืนขึ้นมาได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งการเดินก็ถือเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับผมไม่จำเป็นว่าเราเฮ้ยต้องวิ่งต้องนู่นต้องนี่นั่นถ้าเกิดเราไม่มีเวลาจริงเนี่ยการเดินสักนิดสักหน่อยเนี่ยหรือว่าเดินบ่อยๆเนี่ยก็สามารถเป็นการออกกำลังกายได้นั่นเองนะครับ ต่อมาคือการวิ่งเนาะการวิ่งเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเคลื่อนไหวโดยใช้คล้ายๆกับการเดินเลยนะครับผมก้าวเท้าสลับเหมือนกันแต่แค่จะใช้เขาเรียกว่าความเร็วที่มากกว่าการเดินนั่นเองนะครับผม แล้วก็การวิ่งเนี่ยจะมีข้อแตกต่างจากการเดินอย่างหนึ่งคือการเดินเนี่ยเขาเรียกว่าจะเอาเท้าข้างหนึ่งอยู่พื้นแล้วก็อีกเท้าหนึ่งก้าวใช่ไหมซึ่งการวิ่งเนี่ยก็เขาเรียกว่าจะมีการตั้งท่าที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมก็คือจะมีเขาเรียกว่าส้นเท้าเนี่ยจะยกขึ้นเนาะแล้วก็จะวิ่งไปข้างหน้านะครับผมพร้อมๆกันอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแต่จะแตกต่างจากการเดินนิดหน่อยในการเขาเรียกว่าในการทรงตัวหรือทักษะในการยืนอะไรประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมก็คือการเคลื่อนไหวอย่างเนาะขณะเคลื่อนที่ก็คือการสไลด์ การสไลด์ในที่นี้ก็หมายถึงเวลาที่เรายืนยืนอย่างเช่นยืนอยู่ตรงกลางแล้วเราก็แค่ก้าวเท้าเท้าซ้ายแล้วก็เอาเท้าขวามาชิดอย่างเงี้ยก็แบบสลับไปมาซ้ายขวาซ้ายขวามันก็คือการสไลด์เนาะ คล้ายๆกับถ้าเกิดนักเรียนลองนึกภาพเหมือน มันจะทำคล้ายๆกับปูอ่ะเห็นไหมปูจะเดินแบบเนี้ยจึ๊ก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 เห็นไหมมันก็คือการสไลด์นั่นเองนะครับผมซึ่งเขาได้บอกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายของการสไลด์นี่ก็คือการก้าวเท้าไปด้านข้างลำตัวเนาะแล้วก็ลากเท้าอีกข้างหนึ่งมาชิดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมาเนาะแล้วแต่ว่าเราจะทำมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับผมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเนาะของเขาเรียกว่าลักษณะของธรรมชาติของการเคลื่อนไหวในขณะเคลื่อนที่เนาะก็จะมีเดิน มีวิ่งมีการสไลด์เนาะ และต่อมาก็คือการกระโดดไปข้างหน้านะครับผมก็เป็นการเคลื่อนที่เนาะอย่างหนึ่งโดยการกระโดดไปข้างหน้านี่ก็คือเป็นการเคลื่อนไหวโดยใช้เท้าถีบเนาะจากพื้นส่งแรงขึ้นไปเนาะให้ตัวเราเนี่ยลอยสูงจากขึ้นมาจากพื้นเนาะแล้วตอนลงก็ลงเท้า พร้อมกันเนาะทั้งสองข้างนะครับผมเพราะว่าการที่ต้องลงเขาเรียกว่า เท้าสองข้างพร้อมๆกันเนี่ยมันเขาเรียกว่าเป็นการลดอุบัติเหตุ ทางเขาเรียกว่าขณะกระโดดได้เนาะเพราะว่า เวลาที่เรากระโดดจากที่สูงๆเนี่ยแน่นอนว่า มันมีแรงโน้มถ่วงอยู่เนาะเวลาที่เราจะลงมาเนี่ยมันต้องมีการคูณจากน้ำหนักของตัวคูณกับแรงโน้มถ่วงอีกซึ่งถ้าเกิดการเราลงขาเดียวเนี่ยแล้วแบบขาเดียวเราไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็จะทำให้เราอาจจะเกิดการบาดเจ็บข้อเท้าพลิกได้เอ็นยึดอะไรประมาณนี้หลายๆอย่างนะครับผมซึ่ง ทางที่ดีเนี่ยเวลากระโดดไปข้างหน้าเนี่ยก็สามารถเขาเรียกว่าลงเท้าทั้งสองข้างพร้อมๆกันเนี่ยก็จะดีแต่ถ้าเกิดใครที่มีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงเนี่ยก็สามารถลงเท้าเดียวได้นะครับผม แล้วนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอีกอย่างเนาะของการเคลื่อนที่ ตามธรรมชาติเนาะอีกอย่างหนึ่งขณะแบบว่าที่เราร่างกายเราขยับตัวต่อมาก็คือ การกลิ้งตัวนะครับผมการกลิ้งตัวเนี่ยก็เป็นการเคลื่อนไหวอีกอย่างหนึ่งเนาะที่เขาเรียกว่าเราใช้แรงในการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับผมโดยเป็นการเคลื่อนไหวโดยใช้การนอนแล้วก็พลิกหมุนตัวไปข้างหน้าเนาะหรือว่าข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับผมโดยให้ส่วนข้างของลำตัวนี้แนบกับพื้นแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเหมือนแบบเรานอนเล่นอย่างเงี้ยแล้วก็พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาอันนี้ครับผมก็เป็นการเคลื่อนที่เนาะ ธรรมชาติของการเคลื่อนที่อย่างหนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นั่นเองจะมีอะไรอีกก็คือมีการเดินมีการวิ่งมีการสไลด์เนาะมีการกระโดดไปข้างหน้าแล้วก็มีการกลิ้งตัวนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสั้นๆเนาะครับผมว่าเฮ้ย การเคลื่อนที่เนี่ยขณะร่างกายของเราเนี่ยขณะเคลื่อนที่เนี่ยเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมต่อมาก็คือการเคลื่อนไหวของร่างกายโดยใช้อุปกรณ์เนาะ ตอนแรกเป็นธรรมชาติละ แบบอยู่เฉยๆตอนแล้วก็อย่างที่2เป็นอะไรเป็นขณะที่เราเคลื่อนที่แล้วอย่างที่3ก็คือเริ่มมีการใช้อุปกรณ์มาเข้ามาประกอบเนาะ โดยการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบเนี่ยจะเป็นการเคลื่อนไหวของร่างกายของเราขณะที่เขาเรียกว่า ตัวของเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกับการใช้อุปกรณ์นั้นเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่น การจับเนาะ การจับเราก็ต้องเป็นการใช้มือแตะของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเอาไว้ตลอดเวลา แล้วก็ยึดถือไว้อย่างเงี้ยการจับนี้ก็เป็นการที่เขาเรียกว่าเราได้เคลื่อนไหวร่างกายของเราเลยเราใช้มือของเราเคลื่อนไหวเนาะแล้วเวลาที่เราจะจับหรือว่าเราจะโยนเนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะใช้ร่างกายของเราเนี่ยส่งแรงไปยังวัตถุชิ้นเนี้ยหรืออุปกรณ์ชิ้นนี้ให้เคลื่อนไหว นี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์นั่นเองนะครับผมหรือจะเป็นการเหวี่ยง หรือจะเป็นการเตะ ขออภัยครับผมการเตะเนาะการเตะเนี่ยก็คือเป็นการเหวี่ยงเท้า ไปหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนาะเช่นการเตะบอลเนี่ยเห็นไหมการเตะฟุตบอลกับคู่หรือการเตะฟุตบอลกับเพื่อนเห็นปะเราก็จะมีการใช้แรงจากตัวของร่างกายของเราส่งไปยังวัตถุและทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ หรือจะเป็นการโยน การโยนนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมของการใช้แรงของร่างกายของเราผ่านอุปกรณ์เนาะก็คือการโยนโดยการ โยนในที่นี้ก็คือเราจับอย่างเช่นตัวอย่างเช่นการเล่นแชร์บอลเนาะเราหยิบลูกบอลแล้วก็โยนใส่ตะกร้าเราใช้มือผลักหรือว่าการโยนไปลูกบอลให้เพื่อนอย่างเงี้ยครับผมนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างหนึ่งเนาะ ต่อมาคือการเดาะ การเดาะในที่นี้ก็จะยกอย่างเช่นเป็นการเดาะลูกปิงปอง ก็คือการทำให้สิ่งของ ไอ้ที่เรา ต้องการที่จะให้มันเคลื่อนที่เนี่ย มีเขาเรียกว่ามีการขยับโดยการอาจจะเช่น ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างเช่นเหมือนเวลาเราเดาะลูกปิงปองเนี่ยเราก็จะมีการใช้ข้อมือของเราเนาะหรือใช้มือของเราเนี่ยในการสะบัดไม้ปิงปองเนี่ยให้มันกระแทกกับลูกเนาะพอกระแทกกับลูกปุ๊บอ่ะเราก็ต้องประคองประคองแล้วมือของเราก็ต้องขยับตลอดเวลาเห็นไหมนั่นอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายผ่านอุปกรณ์อย่างหนึ่งซึ่งจะทำให้เห็นถึงเขาเรียกว่าลักษณะของการเดาะลูกบอลนั่นเองนะครับผมหรือเราจะใช้เป็นในนี้ก็ได้นะใช้เป็นลูกบอลกับเท้าของเราก็ได้นะแบบเวลาที่เราแบบเดาะบอลอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการขยับข้อเท้าเนาะเพื่อที่จะทำให้ลูกบอลกระเด้งขึ้นมาแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาคือการเคาะ การเคาะนี่ก็เป็นอย่างหนึ่งเนาะที่เราแบบใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลยก็คือเป็นการใช้มือเนาะหรืออุปกรณ์เนี่ยตีกระทบไปกับวัตถุหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเบาๆนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะทำให้วัตถุที่เราถือเนี่ย ไปเคาะกับอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้เกิดมีเสียงขึ้นอย่างเช่นการเคาะระฆังนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เรียกว่าเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวร่างกายของเราโดยผ่านอุปกรณ์เนาะอย่างเช่นผ่านอุปกรณ์ที่เป็นไม้ไปเคาะกับระฆังอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเขาเลยเรียกว่าเป็นการเคาะนั่นเอง และนี่นะครับผมก็คือเขาเรียกว่า เป็นการเคลื่อนไหวของร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบนั่นเองนะครับผมก็จะมีการจับบอลการเตะบอลเนาะการโยนลูกบอลการเดาะปิงปองหรือว่าจะเป็นการเคาะระฆังนั่นเองนะครับผม โดยการฝึกร่างกายของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นในขณะอยู่เคลื่อนที่หรือว่าอยู่กับที่หรือว่ามีการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์เนี่ย ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่จะทำให้เขาเรียกว่าเราเนี่ยสามารถพัฒนาร่างกายของเราไปได้อย่างดีเลยนะครับผมหรือว่าสามารถนำไปทำกิจกรรมต่างๆได้ในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพเนาะอย่างเช่นเขาเรียกว่า เวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ถูกต้องในการทำเนาะครับผมเวลาที่อย่างเช่นถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำกิจกรรมนี้เราก็เฮ้ยคิดว่าเฮ้ยกิจกรรมเนี้ยมันต้องใช้ลักษณะการเคลื่อนไหวร่างกายแบบนี้นะถึงมันจะทำให้แบบมีประสิทธิภาพและมัน แแบบประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมการเคลื่อนไหวร่างกายถ้าเกิดเรามีการใช้อย่างถูกวิธีเนี่ยก็ทำให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีเนาะไม่ว่าจะเป็นเราแบบไม่ว่ากิจกรรมต่างๆเช่น กิจกรรมที่แบบว่าแบบสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยเราก็ใช้เป็นการเคลื่อนไหวในการอยู่กับที่หรือว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบเดินอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยก็ทำให้เราแบบ มีความเขาเรียกว่ามีบุคลิกภาพที่คนภายนอกดูเฮ้ยไอ้นี่มันสามารถมีการใช้การเคลื่อนไหวที่ถูกต้อง จนแบบว่ากลายเป็นนิสัยแล้วก็แบบเฮ้ยกลายเป็นบุคลิกภาพที่ดีว่าเฮ้ยไอ้นี่มันสำรวมมัน เวลาที่แบบทำกิจกรรมแบบสนุกๆก็ไอ้นี่ก็มีการใช้เขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายที่เหมาะสมอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่คือความสำคัญเนาะของการเคลื่อนไหวของร่างกายนั่นเองนะครับผมอ่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมก็คือการเขาเรียกว่าเป็นในหัวข้อที่2นะครับผมก็คือหัวข้อของธรรมชาติของการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะครับผมโดย เดี๋ยวก็จะมีการบ้านนะครับผมโดยการบ้านเนี่ยจะให้นักเรียนทำโดยจะอยู่ในหน้าที่63 แล้วก็ 64 นั่นเองนะครับผมก็ให้นักเรียน ทำมาส่งครูด้วยนะครับผมย้ำอีกทีนะครับผมการบ้าน ครับผมการบ้าน จะอยู่ในหน้าที่ 63 แล้วก็ 64 นั่นเองนะครับผมอย่าลืมทำมาส่งกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ครูลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คาบหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย